นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องไม่อยากไปเจอเพื่อนของแฟนเพราะเขามีความคิดที่แปลกมากมีคนมาปรึกษาว่าไม่ชอบเพื่อนของแฟนควรทำอย่างไรดีคะเพราะแฟนชอบชวนเราไปหาเพื่อนเขาแล้วเราไม่รู้จะหาเหตุผลในการปฏิเสธอย่างไรดีเมื่อก่อนเราทนไปด้วยตลอดแต่ตอนนี้ก็ไม่อยากทนต่อไปแล้วแฟนก็ถามหาเหตุผลว่าทำไมไม่อยากไปด้วยแต่เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีสาเหตุก็คือ 1. วิถีชีวิตของกลุ่มเพื่อนของแฟนกับเราเองต่างกันมากความเป็นอยู่การเที่ยวการใช้ชีวิตและอาชีพการงาน 2. เพื่อนของแฟนมีนิสัยแปลกๆที่ชอบว่าเพื่อนตัวเองในกลุ่มหรือว่าคนอื่นตลอดแต่ก็ยังคบหากันอยู่เหมือนเดิม 3. ชอบทักมายืมเงินแฟนเราพอคืนแล้วก็ยืมใหม่อีก 4. ลูกๆของเพื่อนแฟนเราชอบมาเล่นกับเราแบบไม่มีกาลเทศะเช่นค้นดูกระเป๋าหยิบของของเราไปแล้วไม่ยอมคืนเอาโทรศัพท์เราไปเล่นแล้วทำตกอีกของหยิบไปไม่ยอมคืนและชอบมาดึงผมลูบหัวจับหน้ารองเท้าเราเพิ่งซื้อก็เอาไปโยนเล่นแถมอาหารที่เราสั่งพอไม่กินก็คายทิ้งในจานเลยเราก็กินต่อไม่ได้และอีกมากมายและ5เมียของเพื่อนแฟนก็ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นไปทั่ว ชอบนินทาคนอื่นซึ่งเราไม่ชอบเลยค่ะเมื่อเรื่องราวเรื่องหนึ่งกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกๆคนนั่นจะเป็นเรื่องราวที่ดีพอสำหรับชีวิตเราจริงๆหรือเปล่าหรือเราต้องการที่จะเสาะแสวงหาเรื่องราวที่ดีกว่านี้นี่คือสตอรี่หนึ่งนี่คือการเล่นบทบาทหนึ่งของชีวิตของเราบางทีชีวิตอาจจะเหวี่ยงให้เรามาเล่นบทบาทของการที่เรานั่งเงียบๆการที่เราไม่ต้องทำอะไร การเรารับฟังว่าเขาเป็นอย่างไรก็ช่างเขาไป แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปกับแฟนเราไปกับสังคมใหม่ๆแน่นอนสิ่งเหล่านี้มันย่อมเกิดขึ้นมาเราต้องพบเจอสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยชอบใจรู้สึกขัดหูขัดตาขวางหูขวางตาไปหมดแต่ยังไงแล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปมนุษย์เป็นสัตว์สังคมมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกับผู้คนมากมายบนโลกใบนี้และเราจำเป็นจะต้องปรับตัวตามในสิ่งที่เขาเป็น แน่นอนว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ชอบจริงๆเราแค่อาจจะไม่ได้รับรู้และไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นถึงแม้เราจะออห่อหมกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำตามเขาทั้งหมดมีคนมากมายที่เจอสถานการณ์ที่เราไม่ได้ชอบเลยแต่เราก็ยังจำเป็นจะต้องคล้อยตามในบางเรื่องเช่นโอเคใช่ เป็นอย่างนั้นเลยตอบแบบเหมือนประมาณว่าเลี่ยงๆไปแต่เราก็ยินดีหรือเห็นด้วยกับเขาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำและมันจำเป็นจริงๆในอีกหลายๆกรณีเราก็จำเป็นจะต้องค่อยๆศึกษาว่าการไม่มีกาลเทศะการที่เรา มีเด็กเล็กอยู่ในกลุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะบอกสอนหรือแนะนำสั่งสอนเขาอย่างไรได้บ้างสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเรื่องของปัจเจกชนที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางครอบครัวอาจจะไม่ได้สอนในเรื่องราวเหล่านี้เพราะมองว่าเป็นเรื่องปกติขนาดพ่อแม่ยังทำเลยแต่เราอาจจะถูกสอนมามากกว่าหรือเราอาจจะถูกเทรนเรียนรู้อะไรมากกว่าเราก็อาจจะสอนเขาได้เหมือนกันอันนี้ในกรณีที่เราสอนเด็กเล็กเราสามารถจะเริ่มต้นได้เลยส่วนในหลายๆกรณีผมเชื่อว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนอกจากเปลี่ยนใจปรับใจที่ตัวเราเองบางครั้งก็ให้เรามองคนอื่นแปลกเราเองหรือเปล่าที่แปลกสิ่งเหล่านี้จะเป็นคำถามที่ผมอยากให้ทุกคนตั้งกับตัวเองเลยนะวันนี้แล้วอย่าลืมมีเด็ดขาดว่าเราแปลกหรือเปล่าผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าปัญหาทั้งหมดให้ลองแก้ที่ใจดูก่อนเพราะการแก้ที่ใจเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดจบไม่มีสิ่งใดถูกหรือผิดในชีวิตนี้ผมเน้นย้ำแบบนี้เป็นประจำนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติเราเจอเหตุการณ์ที่เราไม่ชอบเลยเช่นดูกระเป๋าหยิบของหรือเพื่อนแฟนชอบนินทาเม้ามอยด่ากันเองแต่ก็ยังคบกันเหมือนเดิมสำหรับผมและผมคิดว่าผมเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้แน่นอนในชีวิตของผมแล้วผมทำอย่างไรผมก็แค่มองเขาอย่างเข้าใจและมีสติว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาจะมาเหมือนเราไม่ได้และเราจะเป็นเหมือนเขาไม่ได้ถึงแม้เขาอาจจะทำกิริยามารยาทที่โอ้โห ค่อนข้างไม่โอเคเลยเราก็แค่อาจจะนั่งห่างๆหน่อยให้แฟนมานั่งแทนเราหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นถ้าเกิดสมมติเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราอาจจะนั่งต่อไปแล้วเราอาจจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราอาจจะพยายามทำความเข้าใจกับมันว่าทำไมคนถึงแสดงออกแบบนี้ออกมาทำไมเด็กเล็กเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมพ่อแม่เขาถึงเป็นแบบนี้บางครั้งอาจจะยกเหตุผลไปเลยว่าพ่อแม่เขาเลี้ยงลูกเป็นแบบนี้ลูกก็เลยแสดงออกพฤติกรรมแบบนี้เท่านั้นเองแต่ยังไงแล้วบางครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าเราอาจจะไม่ได้มีความสุขสถานการณ์แบบนี้ตลอดเวลา แล้วแน่นอนเราจะอึดอัดซะด้วยซ้ำแต่แล้วยังไงผมอยากให้เราตั้งคำถามอีกข้อหนึ่งว่าเราสามารถจะมีความสุขถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้มาจริงหรือเปล่าหลังจากนี้เราจะดูเหงาไหมและสังคมที่เราเข้าด้วยกันเขาเป็นแบบไหนเขานั่งคุยกันเงียบๆคุยอย่างสร้างสรรค์ไม่ด่ากันแถมยังมีมารยาทมีกาลเทศะแล้วก็มีเด็กเล็กที่เล่นกันอย่างมีความสุขอย่างสงบและสันติสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าที่เราต้องการผมก็แค่อยากจะรู้ว่าในการที่เราจะเจอสิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสมากน้อยเพียงใดถ้าเรามีโอกาสเราไปเลยถ้าเราไม่มีโอกาสเราต้องอยู่กับคนเหล่านี้อีกเยอะเลยเพราะเราจะเหงาและความเหงาจะกัดกินจิตใจแน่นอนอย่าลืมที่จะปรับตัวเด็ดขาดอย่าลืมที่จะเข้าใจทุกๆคนนี่คือความสำคัญที่สุดที่เราเกิดมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เรามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นรู้จักสังคมเรียนรู้จักสิ่งแวดล้อมรอบข้างเพราะสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นดั่งใจเราทั้งหมดทั้งมวลทั้ง5ข้อที่มีปัญหาให้ลองสังเกตที่ความคิดของเราอยู่เนืองๆว่าทำไมเราถึงไม่ชอบในสิ่งที่สังคมนั้นเป็นไป ผมมองว่า5ข้อนี้ส่วนใหญ่เป็นปกติสามัญผู้คนที่เป็นชาวบ้านผู้คนที่เป็นคนชนชั้นกลางส่วนใหญ่ในประเทศไทยมีพฤติกรรมดังกล่าวผมอาจจะดูเหมารวมไปสักนิดนึงแต่ผมยังเชื่อว่าคนที่จะคิดแบบที่เราคิดอย่างเช่นต้องเป็น noble man ต้องเป็นคนชนชั้นสูงเป็นสิ่งที่หาได้ยากอย่างยิ่งถึงแม้จะมีแต่เราก็จะไม่ได้เจอตามคนทั่วไปในสังคมหรือที่สาธารณะเรามักจะเจอในกลุ่มก้อนกลุ่มหนึ่งหรือที่เรียกว่าเขาอาจจะเป็นไฮโซ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเงินมากมายมหาศาลร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแน่นอนการที่เรามีระเบียบวินัยขนาดนั้นเราอาจจะต้องเจอในผู้คนเหล่านั้นแต่ยังไงแล้วก็ตามมนุษย์ก็คือสัตว์สังคมมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่เราเดินดินเราหาเงินอย่างปกติสามัญกินเหล้าบ้างตามเทศกาลกินของที่มันไม่มีประโยชน์บ้างเช่นจังฟู้ดเช่นของที่มันเผ็ดเกินไปหวานเกินไปเค็มเกินไปสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นเป็นไปเราแค่ต้องยอมรับว่ามนุษย์นั้นก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีบ้างแย่บ้างถูกใจเราบ้างไม่ถูกใจเราบ้างนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นเป็นไปจริงๆเราแค่ต้องวางใจเป็นกลางและเข้าใจว่าแต่ละคนจะมีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกันผลลัพธ์ก็ย่อมแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงสังคมสมัยนี้ถือว่าเป็นปกติแล้วที่เราจะพบเจอคนที่อาจจะไม่มีมารยาทบ้างหรือว่าพูดจาไม่ดีบ้างรวมไปถึงสิ่งที่ขัดใจกับเราบ้างผมเชื่อว่าบางทีเนี่ยการที่เราตั้งคำถามว่าคนอื่นแปลกบางทีการที่เราตั้งคำถามว่าคนอื่นแปลกอาจจะกลับกลายเป็นเราเนี่ยแหละที่แปลกหรือเปล่าผมพยายามจะพูดคุยกับคนที่มาปรึกษามากกว่าคนที่เขาไม่ได้รู้อิโนอิเน ว่าเรานั้นกำลังมองหรือว่าใช้แว่นตาเลนไหนในการมองผู้คนรอบข้าง ยิ่งเรามองผู้คนรอบข้างเป็นแบบไหนมันก็กลับกลายเป็นการที่เราเนี่ยเป็นคนแบบนั้นเองหรือเปล่ายิ่งเรามองผู้คนว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นนะมันกลับกลายว่าเราเนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงที่ความคิดว่า เราเข้าใจคนอื่นหรือผู้คนน้อยเกินไปหรือเปล่าหรือเราอาจจะคิดว่าความแปลกในครั้งนี้มันทำให้ชีวิตของเรามันแย่ลงจริงไหมการที่เราเจอเขาทุกวัน เรารู้สึกแย่หรือชีวิตเราแย่เราต้องแยกให้ออกถ้าเราแค่รู้สึกแย่มันไม่มีปัญหาอะไรเลยในชีวิตเรายังมีชีวิตที่ดีต่อไปได้เรายังสามารถวางตัวในสิ่งที่เขาต้องการต่อไปได้เขาทำแย่เราทำดีสิ่งนี้เป็นการเอาชนะใจที่ดีที่สุดและยอดเยี่ยมที่สุดผมก็ยังอยากให้ทุกคนทำแบบนี้ต่อไปถึงแม้เราจะโดนรับโดนกระทำสิ่งต่างๆที่เราไม่ค่อยพอใจเลยก็ตามแต่ยังไงแล้วหลักการของการวางตัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและควรทำต่อไป มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่ทุกคนเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนการวางตัวของเราดีกว่าอาจจะแนะนำสอนเด็กๆไปบ้างก็ไม่เป็นไรเมื่อเราเติบใหญ่มากขึ้นเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแน่นอนเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่สองประเภทที่เวลาเราเห็นเด็กสมมุติเรา ไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับญาติพี่น้อง เราจะทำอย่างไรคือ 1. สอนเด็กคนนั้นกับ 2. เพิกเฉยและคิดในใจว่าโหเด็กคนนี้นิสัยแย่มากเลยพ่อแม่คงไม่ได้สอนอะไรเขามามากผมว่าผู้ใหญ่สองประเภทนี้เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เหมือนกันผู้ใหญ่คนแรกอาจจะเป็นคนดูอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียวหัวร้อนง่ายแต่ถ้าเกิดสมมติเขาประกอบไปด้วยเมตตาแต่ถ้าเกิดสมมติเขาใส่ใจในเรื่องของการที่เราแนะนำสั่งสอนเด็กคนหนึ่งที่เขายังไม่รู้อิโหนอิเหน่นี่จะเป็นสิ่งที่ดีกว่าหรือเปล่ากับการผู้ใหญ่ประเภทที่2ที่ผมมีความรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับผู้ใหญ่ประเภทนี้ที่เหมือนประมาณว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเรามากแต่เขาก็ไม่เคยที่จะสอนเราไม่เคยแนะนำเราว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งนี้หรือเปล่าที่ผมอยากจะบอกว่าเมื่อเด็กคนหนึ่งกำลังเติบโตขึ้นเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราควรทำอย่างไรแน่นอนผู้ใหญ่ด้วยกันเราอาจจะสอนเขาไม่ได้เราก็ได้แต่เพียงยิ้มหวานๆยิ้มแบบอาจจะไม่ค่อยพอใจสักนิดนึงยิ้มมุมปากอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่เราก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนมุมมองกับเด็กบ้างถึงแม้พ่อแม่เขาจะเป็นอย่างไรแต่เด็กก็คือเด็กเราต้องให้โอกาสเขาให้อภัยเขาให้พื้นที่กับเขานิดนึงว่าโอเคอาจจะยังไม่เรียนรู้เต็มแบบ 100% แต่วันนี้คือโอกาสของเขานี่คือพื้นที่นี่คือเวทีเราไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่เขาทำอะไรบ้างในวันๆเขาอาจจะโอ้โห ระเบียบมากเลยตอนอยู่บ้านพอตอนนอกบ้านก็เล่นถุยน้ำลายลงจานไม่อร่อยหรือว่าพยายามหยิบของตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามองไปในใจมองไปในเนื้อในมองไปอีกทีนึงว่าไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูไม่ว่าจะเป็นการผุดมาของปัญหาหนึ่งที่เรากำลังกดข่มเอาไว้เด็กคนนี้ไม่รู้เขาถูกเลี้ยงดูยังไงอยู่ที่บ้านไม่รู้พ่อแม่เป็นคนยังไงจริงๆค่อยๆสังเกตค่อยๆเรียนรู้ให้เราจะค่อยๆเข้าใจคนอื่นว่าผู้คนมากมายเขาอาจจะยังไม่อยากเป็นแบบนี้ซะด้วยซ้ำแต่เขาต้องเป็นแบบนี้เพราะบางสิ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้คนมากมายมีปมปัญหาชีวิตมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่เราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยเราเป็นผู้คนที่เข้าใจคนอื่นดีไหมดีกว่าให้ผู้คนมาเข้าใจเราปรับเปลี่ยนเพื่อเราแบบนี้แหละเราจะเข้าใจผู้อื่นและเราจะเป็นคนที่ไม่แปลกและปกติสามัญสุดท้ายนี้การเข้าสังคมแน่นอนมันไม่มีคำว่าทุกคนจะทำอะไรถูกใจเราไปทั้งหมดแต่การไปรับฟังความคิดใหม่ๆไอเดียแปลกๆหรือว่าสิ่งที่เราไม่ชอบก็อาจจะเป็นรสชาติของชีวิตนี่คือสิ่งที่ผมมองแบบมุมกลับเลยมองแบบแปลกๆเลยก็คือถ้าเกิดสมมุติเรามีสังคมที่เรียบง่ายคุยกันเป็นมารยาทคุยในเรื่องสาระวิชาการหรือว่าเราอาจจะไม่มีอะไรที่มันผิดกาลเทศะเลยแน่นอนชีวิตมันอาจจะเป็นเหมือนแกงจืดหรือเปล่าผมเข้าใจว่าคนหลายๆคนอาจจะชอบแกงจืดแต่นี่คือชีวิตชีวิตไม่มีแต่แกงจืดอย่างเดียวชีวิตมีสิ่งที่หลากหลายและไม่แน่นอนเราจะไม่สามารถเจอสิ่งเดียวได้ทั้งชีวิตบางคนชอบเผ็ดร้อนพอเจอคนมีกาลเทศะโอ้โหแทบอยากจะอ้วกแตกแทบอยากจะหนีออกไปจากตรงนั้นเลยแต่เขาก็ต้องอดทนและต้องอยู่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นทวีลักษณ์เป็นดาบสองคมเรามีทั้งดีและเสียมีทั้งขาวและดำเสมอ เรามีผู้คนที่เข้าใจเราและไม่เข้าใจเราแต่ยังไงแล้วก็ตามผมก็ยังแนะนำทุกคนที่มาปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นในกระทู้หรือในเพจผมอยากให้ทุกคนปรับตัวด้วยตัวของทุกคนเองก่อนอย่าเพิ่งไปปรับเปลี่ยนสิ่งอื่นลองสังเกตที่ตัวเองใจเราเป็นยังไงวางใจให้ถูกแล้วค่อยปรับจูนแก้ไข ให้มันเข้าสถานการณ์หรือว่าอารมณ์ของเราให้มากที่สุดและอย่างนั้นผมก็ยังมีความคิดว่าเราทุกคนก็จะมีความสุขเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราเข้าใจแล้วว่าทุกคนมีเหตุผลในการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เรามีเหตุผลในการใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็โอเคกับมันมีความสุขกับมันอีกคนหนึ่งเขาแค่โอเคกับการใช้ชีวิตแบบนั้นเพราะมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดในชีวิตนี้หรือโลกใบนี้มันมีแต่ว่าเขาทำแบบนั้นและผลลัพธ์เขาเป็นอย่างไรส่วนเราทำแบบนี้ผลลัพธ์เราเป็นอย่างไรเท่านั้นเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ